สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับพาทุกคนมาอยู่กับ Ford หกหกศูนย์ศูนย์นะ วันนี้ติดผานเจ็ดมานะ ใส่ที่นะครับเตรียมปลูกข้าวโพดนะครับนี่นะเราอยู่กับอาจารย์หลงนะ วันนี้เปลี่ยนจาก Ford ห้าพันนะครับ มาเป็น Ford หกหกศูนย์ศูนย์นะครับ นี่นะครับไปแล้วฮะ แรงนี้นะครับเตรียมปลูกข้าวโพดนะ หลังจากที่ขุดมันเสร็จนะครับ นี่นะดินก็ยังชื้นๆอยู่เลยนะครับ วันนี้อาจารย์หลงนะเปลี่ยนรถนะครับ จากปกตินะครับเป็น Ford ห้าพัน วันนี้เปลี่ยนมาเป็น Ford หกพันหกนะ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วนะ คันนี้ก็ถือว่าเสียงแน่นๆนี่นะ Ford หกหกศูนย์ศูนย์นะ ติดผานเจ็ดมาวันนี้ เสียงแน่นๆนะคันนี้ วันนี้เปลี่ยนมือขับนะครับ นี่ดินลูกรังด้วยนะครับตรงนี้ ผานเจ็ดนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เข้ามาไต่ที่ เนี่ยดูจากแปลงนะครับน่าจะเป็น แปลงมันเก่านะ นี่นะ ขุดมันเสร็จนะครับก็จะจับเป็นข้าวโพดนะครับ โอ้ดินก็ยังชื้นๆอยู่เลยนะ หยอดข้าวโพดไปน่าจะ สวยเลยนะดินชื้นๆแบบนี้ นี่นะไปแล้วนะ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ประมาณ แปดถึงเก้า ไร่นะ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะ โอ้ เปลี่ยนจาก Ford ห้าพันนะมาเป็น Ford หกศูนย์ศูนย์ อาจารย์หลงนะครับ ปกตินะครับกับ Ford ห้าพันนะของเจ้าของ โอ้ดิน ฉ่ำๆน้ำเหมือนกันนะครับ ถือว่าไถค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะฮะบางจุด ตอนไถลงนะครับเหมือนจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เอียงนะลาดชัน เวลาตอนขึ้นนะครับก็จะยากนิดนึง นี่นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดู อาจารย์หลงนะ เปลี่ยนรถ ขับนะครับวันนี้ นี่นะปกติจาก Ford ห้าพันนะของเจ้าของวันนี้มาขับ Ford หกหกศูนย์ศูนย์ ในการไถนะ เพื่อจะปลูกข้าวโพด ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ